ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับการเสี่ยงทายทำนายทายทักไพ่ยิปซีแบบสบายๆนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมจัดทำคลิปดูดวงเสี่ยงทายนี้ด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย และไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชักชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าไว้ใจใครง่ายๆ อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าโอนเงินให้ใครแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับมาเข้าเรื่องกันเลยวันนี้ก็จะมาทำนายทายทักกันแบบสบายๆด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เช่นเคย ในแบบเสี่ยงทาย random นะครับซึ่งโดยปกติก็จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งวันนี้จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับเท่านั้นนะครับการทำนายทายทักนี้ผมอ้างอิงตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลนะครับยึดตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณดูกันเพลินๆสบายๆนะครับนะ วันนี้เราจะมาเสี่ยงทาย random กันในหัวข้อที่ว่า คุณน่ารักมากในสายตาเขาเออเป็นหัวข้อความรักความสัมพันธ์สบายๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเช่นเคยไม่มีพิษไม่มีภัยนะครับดูได้ทุกท่าน ดูได้ทุกท่านดูได้ทุกราศีนะครับคุณน่ารักมากในสายตาเขามาเสี่ยงทายไพ่กันสดๆนะครับ อยากให้ดูให้ต่อเนื่องดูให้ตลอดจนจบทั้งคลิปเพราะว่าไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห Judgment จะมีข่าวดีใดๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องที่ ทางกฎหมายก็ได้ยกตัวอย่างเช่นการจดทะเบียนสมรสหรือแม้แต่การรับมรดกการรับโอนใดๆที่ถูกต้องนะย้ำว่าสิ่งที่ถูกต้องอะไรประมาณนี้ข่าวดีที่มากับความถูกต้องแบบนี้การรอคอยใดๆที่รอคอยมานานมีโอกาสสิ้นสุดด้วยความประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะมาดูกันต่อนะครับอืมทำอะไรได้อย่างนั้นนั่นแหละ judgment นะนะทำอะไรได้อย่างนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าทำพลาดสิ่งใดไว้ก็ต้องแก้ไขนะครับแล้วก็เออ โอ้เก้าถ้วย อุดมสมบูรณ์อิ่มมีพีมันใบนี้เก้าถ้วยบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ความมีเพียบพร้อมหมายความว่าอาการเพียบพร้อมนี่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องร่ำรวยล้นฟ้าแต่ความเพียบพร้อมในบริบทของไพ่ทาโร่นี้คือการมีกินมีใช้ไม่เดือดร้อนตามอัตภาพมีมากใช้มากมีน้อยใช้น้อยอะไรแบบนี้ในบางท่านอาจจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายแต่ไม่ค่อยมีเงินเก็บเพราะว่าค่อนข้างใช้จ่ายตามใจตนเองอันนี้ก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ความสะดวกนะครับอย่างไรก็แล้วแต่คุณจะไม่ลำบากคุณจะมีเงินหมุนเวียนทันเวลามีกินมีใช้จ่ายทันเวลาแต่ถ้าคิดจะอยากเก็บเงินก็ลองดูได้นะครับโอเคมาดูกันต่อนะแล้วก็อืม พลังงานดีๆวันนี้ คุณน่ารักมากในสายตาเขา เขาคือใครเออ เขาคือใครใช่คนที่คุณเล็งไว้หรือไม่ ใช่ เฮ้ย ราชาไม้เท้า King of Wands คนที่คุณเล็งอยู่หรือใครก็แล้วแต่ที่ใกล้ชิดคุณอยู่เวลานี้ที่มีความใกล้ชิดกันนะหนึ่งนะมีความใกล้ชิดกัน หรือเข้ามาแสดงออกความชอบคุณอย่างออกนอกหน้าแบบนี้เขามองว่าคุณน่ารักมากๆในสายตาเขา มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับคุณรู้จักคุณมานานแล้วนะไม่ว่าจะจากการทำงานโดดเด่นมากจากการทำงานความเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหัวหน้าลูกน้องเป็นเจ้านายกันหรือแม้แต่เป็นคนที่ทำงานคนละที่แต่เคยมีโอกาสมาเกี่ยวข้องกันในสายงานก็เป็นไปได้แบบนี้นะครับทุกครั้งที่เจอกันลองสังเกตอาการดูดีๆเขาจะรู้สึกตื่นเต้นยินดีมีความกระดี้กระด้ามากๆแต่บางทีบางคนก็เก็บอาการเก่งก็แล้วแต่คนนะแต่จะมีพิรุธบางอย่างมีกิริยาบางอย่างแสดงออกมาให้เห็นชัดเจนว่าเขาชอบคุณมากเขาปลื้มคุณมากคุณน่ารักมากในสายตาเขาและมีโอกาสเป็นคนธาตุไฟก็เด่นนะครับนะแต่จะเป็นธาตุใดราศีใดก็ได้เพราะการเสี่ยงทายแบบนี้สามารถดูได้ทุกราศีนะครับ เพียงแต่ว่าตัวตนของเขาตอนนี้ความเป็นธาตุไฟโดดเด่นจะมีธาตุอื่นออกมาอีกหรือไม่เออ ว้าว อัศวินไม้เท้าธาตุไฟอีกแล้วและมีโอกาสเป็นอีกหนึ่งพลังงานได้ด้วยเมื่อกี้นี้มีราชาไม้เท้ามีโอกาสเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนที่โตกว่าหรือมียศตำแหน่งอำนาจสูงกว่าและมีอัศวินไม้เท้าตามออกมามีความเป็นรองอยู่นิดหน่อยเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นพลังงานที่สองเป็นไปได้ว่ามีอย่างน้อยถึงสองคนที่ชอบคุณอยู่มองคุณว่าน่ารักตอนนี้เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานมากกว่าหนึ่งคนเดี๋ยวมาขอไพ่ขยายหน่อยสิครับ ตามความเชื่อของหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้แบบนี้เราก็ทำนายตามหน้าไพ่เลยนะครับดูกันเพลินๆนะแล้วก็เออโอ้ The Lovers ถูกต้องละอ่าคุณมีคนชอบมากกว่าหนึ่งคนมีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนคุณเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งตามความเชื่อไพ่ The Lovers นี่คือความเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งตามความเชื่อไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สัตว์วิญญาณเทพเทวดาใดๆก็แล้วแต่ย้ำว่าตามความเชื่อนะครับตำราสากลว่าไว้ว่า The Lovers คุณจะเป็นที่รักของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งหยิบจับสิ่งใดก็มักมีผู้ช่วยมีคนมาช่วยเหลือหรือแม้แต่การได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งที่มองไม่เห็นตามความเชื่อนั่นหมายความว่าคุณมักประสบความสำเร็จเกินคาดอยู่เสมออะไรแบบนี้เป็นไปได้แล้วก็มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเข้าพบใครพบปะผู้คนได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีเป็นส่วนใหญ่ลองสังเกตตัวเองนะครับ แม้แต่มีมิตรใหม่ที่อยากเข้ามาสานสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆเออแล้วก็ โหสามถ้วย Three of Cups ธาตุน้ำก็มาและความยินดีเฉลิมฉลองก็มาตามหน้าไพ่สามถ้วยชัดเจนถึงความเฉลิมฉลองผู้คนโห่ร้องยินดีชูถ้วยกันขนาดนี้เราทำนายกันตรงๆเลยนะตามหน้าไพ่สามถ้วยคือจะมีความยินดีใดๆเกิดขึ้น หรือที่คนที่เกี่ยวข้องกับคุณเนี่ยเจอกันมาจากงานมงคลเจอกันมาจากงานเฉลิมฉลองใดๆงานเลี้ยงใดๆชักนำพามาสู่การรู้จักกันแบบนี้และทำนายได้อีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าการที่คุณรู้จักคนเหล่านี้นะการรู้จักคนเหล่านี้การเป็นที่รักของคนเหล่านี้จะนำความสุขความเจริญนำความยินดีมาให้คุณและถ้าคุณไม่คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ใบนี้ยังทำนายได้ว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องอื่นเข้ามาเร็วๆนี้เออจะเป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะมีข่าวดีใดๆอื่นๆนอกจากความรักความสัมพันธ์หรือไม่ การเสี่ยงทายแบบนี้เราดูในหัวข้อความรักความสัมพันธ์ก็จริงแต่บางทีอาจจะมีข่าวดีเรื่องอื่นออกมาด้วยก็ได้นะครับแล้วก็โอ้โหสองเหรียญ ชีวิตที่ลงตัวชีวิตที่ balance สมดุลดีแบบนี้คุณมาถูกทางแล้วไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็แล้วแต่คุณมาถูกทางนะครับชีวิตคุณค่อนข้าง balance จัดสมดุลได้ดีไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินชีวิตส่วนตัวการพักผ่อนการคบเพื่อนการสังสรรค์อะไรแบบนี้ทุกอย่างลงตัวแล้วไพ่ใบนี้แนะนำว่าคุณทำตัวใช้ชีวิตตามปกติได้เลยทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็มีความหมายเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่คาดหวังเรื่องการเงินอยู่ท่านที่หมุนเงินอยู่คุณจะผ่านวิกฤตหรือผ่านภาวะใดๆไปได้อย่างดีจะมีรายได้เข้ามาทันเวลาแต่ก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายสักหน่อยใบนี้เป็นการ balance การเงินก็ได้นะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน พลังงานของการเสี่ยงทายไพ่สดๆเสน่ห์คือ เราไม่รู้เลยว่าใบถัดไปจะเป็นอะไรเออไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อแต่ถ้ามีใบเตือนออกมาเราจะหาวิธีแก้ไขแนะนำให้นะครับ โอ้โหอัศวินเหรียญ เมตตามหานิยมจริงๆคุณมีเสน่ห์ต่อคนจำนวนมากๆเลยนะเออไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่วันนี้มีทั้งราชาไม้เท้าอัศวินไม้เท้าอัศวินเหรียญออกมามี The Lovers ออกมาคุณเป็นที่ถูกตาต้องใจของผู้คนจำนวนมากคนแวดล้อมส่วนใหญ่รักคุณชอบคุณชื่นชอบคุณคุณนี่ลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับตามความเชื่ออัศวินเหรียญมาคนคนนี้นะมีโอกาสที่จะให้คุณประโยชน์ต่างๆนานาได้มีโอกาสนำความโชคดีมาให้หรือทำนายอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์อัศวินเหรียญนี่คือตัวแทนของโชคลาภที่กำลังทยอยเข้ามา โชคลาภที่กำลังเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เคยมีโชคลาภเลยจากนี้คุณจะเริ่มมีโชคลาภเข้ามาถ้าคุณเคยมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆโชคลาภจะใหญ่ขึ้นแบบนี้อ้าวจัดไป มาดูกันนะครับ จะมีเรื่องราวดีๆใดๆเกิดขึ้นมาอีกนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะเราดูดวงแบบไม่งมงายผมย้ำเสมอว่าอย่าให้ดวงครอบงำชีวิตนะคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำคุณได้และมันไม่ใช่การฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคำทำนายนี้เป็นเพียงแนวทางเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนแผนที่เหมือน จี พี เอส นะเออช่วยนำทาง จี พี เอส บางทียังนำทางไปหลงเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเชื่อมากนะเออการดูดวงแบบนี้ก็เหมือนกันดูเพลินๆไม่ต้องเชื่อมากไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อตัวคุณเองก่อนแล้วใช้การดูดวงนี้เป็นแนวทางเออนะครับโอเค โอ้หนึ่งถ้วย Ace of Cups ยินดีด้วย สอดคล้องกับหัวข้อวันนี้สุดๆเลย คุณน่ารักมากๆในสายตาเขานอกจากจะมีผู้คนมากมายที่ชื่นชอบคุณอยู่ ยังจะมีอย่างน้อยหนึ่งคนที่ชื่นชอบคุณเป็นพิเศษ และอยากเข้ามาผูกสมัครรักใคร่ผูกสัมพันธไมตรี ความสัมพันธ์ใหม่กำลังมาหนึ่งถ้วยตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะ มิตรภาพใหม่ๆ อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ได้คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์แบบคู่รักคู่ครอง คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีหนึ่งถ้วยมาแล้วมิตรใหม่อ่ามาดูกันสิเขาหรือเธอจะเป็นใคร พึ่งพาได้ไหม เข้ามาจู่โจมหรือไม่หรือจะค่อยๆเข้ามาเงียบๆหรือจะแอบชอบกันก่อน การชอบกันมีได้หลากหลายรูปแบบเออ แล้วก็ โอ้โห The Hierophant กราบสาธุตามความเชื่ออีกแล้วใบนี้ไพ่พระไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับไพ่พระ The Hierophant ใบนี้ออกมาทีไรก็ต้องทำนายตามตำราเลยว่าคุณกำลังมีโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกจากจะเป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณเป็นลูกรักพระเจ้าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังคุ้มครองคุณเป็นอย่างดีในทางความเชื่อนะครับคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดอยู่ให้นับถือไปตามปกติประคองชีวิตให้ดีรักษาข้อวัดข้อปฏิบัติประจำวันให้อยู่ในร่องในรอยอยู่ในศีลในธรรมให้ดีและคุณจะมีความสุขความเจริญพุ่งทะยานก้าวหน้าอย่างแน่นอนช่วงเวลานี้ใบนี้เป็นคุณประโยชน์ซะส่วนใหญ่แต่ก็ต้องเตือนตรงๆนะว่าแม้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองถ้าคุณเผลอไปทำผิดหรือจงใจทำผิดคุณก็จะได้รับผลไม่ดีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นใบนี้เขาเป็นคำแนะนำที่ดีว่าขอให้มุ่งมั่นทำความดีอย่าเผลอไปในด้านมืดเอาง่ายๆนะอย่าเผลอพาตัวเองไปในด้านมืดให้ใช้ด้านสว่างใช้คุณงามความดีนำทางนะครับโอเคยอดเยี่ยมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ๋อเกือบลืมไป The Hierophant นี่ถ้าคนที่มีคู่มีคนคบมีคนคุยอยู่นะมีโอกาสพัฒนาจากเพื่อนเลื่อนเป็นแฟนมีโอกาสพัฒนาจากแฟนเป็นคู่มั่นคู่ครองมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานโอเคเอาไปกันต่อ ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้อืม คุณน่ารักมากๆในสายตาเขา น่ารักมากๆในสายตาหลายๆคนเลยแหละดูทรงละ มีคนชอบคุณมากกว่าหนึ่งคนแต่จะมีอยู่หนึ่งคนที่มาวินนำโด่งมาเลยเขาคือใครขอไพ่ขยายอีกทีโอ้ เด็กไม้เท้าอัศจรรย์ใจวันนี้ วันนี้มีทั้งราชาไม้เท้า มีทั้งอัศวินไม้เท้า และมีทั้งเด็กไม้เท้า ผู้ที่เกี่ยวข้องจากสายงานผู้ที่เกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันทั้งผู้หลักผู้ใหญ่วัยเดียวกันและวัยอ่อนกว่ามากันครบเลยครับวันนี้คุณครับไม่ธรรมดาคุณเสน่ห์แรงมากๆจริงๆไม่ได้อวยกันเกินกว่าเหตุเราทำนายตามหน้าไพ่ตรงๆเห็นๆอยู่ราชาไม้เท้าอัศวินไม้เท้าเด็กไม้เท้า คนรอบตัวคุณทุกวัยล้วนชอบคุณจะแก่กว่ารุ่นเดียวกันเด็กกว่าล้วนชอบคุณอ้าวรับไว้ก่อนเลยโอ้โห ฮอตจริงๆคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ประทานโทษทำงานออกสื่อหรือเปล่ามีคนรู้จักผู้ติดตามเยอะหรือเปล่าเนี่ยเออ เป็นที่รักของทุกเพศทุกวัยเลยนะเออไม่ธรรมดาแล้วก็ โหเจ็ดไม้เท้าแต่ก็มีความเหนื่อยยากอยู่บ้างที่ผมทักไปเมื่อกี้ว่าคุณทำงานออกสื่อหรือเปล่าเป็นที่รู้จักเยอะหรือเปล่านั่นแปลว่าคุณอาจจะต้องดีลกับผู้คนมากมายอาจจะต้องรับมือกับผู้คนจำนวนมากในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นด้านจากการงานนะที่ต้องรับมือผู้คนติดต่อประสานงานกับผู้คนจำนวนมากหรือแม้แต่ผู้คนที่ชื่นชอบคุณอยากพยายามเข้าหาคุณทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อยขอให้เชื่อมั่นว่าเหนื่อยแล้วดีทำต่อไปชีวิตคุณกำลังอยู่ในจุดที่เหมาะสมนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับแล้วก็อืม คุณน่ารักมากในสายตาเขาแล้วมันจะพัฒนาไหมความสัมพันธ์จากหนึ่งถ้วยอืมความสัมพันธ์ใหม่ๆนี้จะเป็นยังไงต่อไป โอ้โหหกไม้เท้าแทบไม่ต้องพูดกันเยอะตามหน้าไพ่ออกมาขนาดนี้หกไม้เท้าไพ่ Victory ไพ่แห่งชัยชนะทำนายได้เลยว่ามีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ความรักความสัมพันธ์ก็การงานการเงินหรือบางท่านโชคดีทำบุญมาดีมากๆนะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในทุกๆมิติทุกๆเรื่องนะแต่วันนี้หัวข้อนี้ทำนายเรื่องความรักความสัมพันธ์ผมโฟกัสไปที่เรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนมิตรใหม่จะนำโชคดีมาให้มิตรใหม่จะนำชัยชนะมาให้หรือแม้แต่ถ้าคุณไปแข่งขันสิ่งใดไว้สอบแข่งขันที่ใดไว้หรือต้องการสิ่งใดแม้แต่การแข่งขันกับตัวเองคุณจะเอาชนะได้ในทุกๆรูปแบบและการใช้ชีวิตในทุกๆมิติของคุณจะนำชัยชนะนำสิ่งดีมาให้ไม่ว่าจะมิตรใหม่นำชัยชนะนำสิ่งดีมาให้หรือตัวคุณเองชนะใจตัวเองฝ่าฟัน challenge บางอย่างได้จนเกิดสังคมใหม่มิตรใหม่ก็ได้เช่นกันหกไม้เท้าออกมานอกจากความสัมพันธ์จะดีแล้วการงานการเงินชีวิตส่วนตัวควรจะดีด้วยย้ำนะครับว่าดูเป็นแนวทางอย่าไปปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรับพลังงานดีๆไว้เป็นกำลังใจเออเราเป็นกำลังใจให้กันดูดวงดูให้เกิดประโยชน์อย่าไปงมงายนะครับ ประมาณนี้ดูกันต่อ ขออีกสักสองใบส่งท้ายวันนี้นะครับ ดีงามจริงๆไพ่ออกมาดีเราก็ว่าดีไปตามหน้าไพ่ ยังไม่มีสิ่งใดที่ต้องแนะนำกันเป็นพิเศษโอ้ The Fool จิตอิสระความลันลาคุณมีความสุขแน่นอนไม่ว่าจะมากจะน้อยใดๆก็แล้วแต่ใช้ชีวิตตามอัตภาพอย่าทำอะไรเกินกำลังอย่าไปกู้หนี้ยืมสินใครอย่าไปสร้างภาระให้ตนเองเกินความจำเป็นมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นถ้าเก็บออมได้ก็เก็บออมบ้างแบบนี้แล้วก็มีความสุขตามอัตภาพจิตอิสระไม่ต้องไปยึดติดกับสิ่งใดไม่ต้องมีใดๆห่วงกังวลทั้งสิ้นมีความสุขบนพื้นฐานของความเป็นจริงชีวิตตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำให้เต็มที่ทำให้สุดฝีมือแล้วคุณจะมีความสุขความเจริญโอเค ขอใบส่งท้ายนะครับเออ ขอใบส่งท้ายหนึ่งใบสรุปสวยๆเลยสิวันนี้จะได้ไพ่อะไรมาลุ้นกันเสน่ห์ของการเสี่ยงทาย เราไม่รู้เลยว่าใบถัดไปจะเป็นอะไรมาลุ้นไปพร้อมๆกัน เสน่ห์ของการเสี่ยงทายมาลุ้นกันใบสุดท้ายวันนี้นะครับของวันนี้ไพ่จะได้อะไร โอ้ The Devil อิ่มหนำสำราญทางโลกมาเต็มเสน่ห์เมตตามหานิยมมาเต็มความ Devil ท่านที่ดูไพ่เป็นประจำทราบดีนะครับใบนี้เป็นไพ่ไม่ดีมีร้ายทำนายดีก่อนว่าคุณจะมีความอิ่มหนำสำราญทางโลกอย่างเต็มที่มีคำเตือนเล็กน้อยคืออย่าเผลอไปในด้านมืดอย่าให้กิเลสตัณหาครอบงำนะครับเพราะถ้าปล่อยให้กิเลสตัณหาครอบงำคุณอาจจะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาได้อย่าไปยุ่งกับการพนันอย่าไปยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมายให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มอิ่มในทางโลกที่ถูกที่ควรกินอิ่มนอนหลับมีความรักที่ดีอะไรแบบนี้และวันนี้อย่าลืมว่ามี The Hierophant ตอนแรกไพ่พระนะมีทั้งไพ่พระไพ่ปีศาจ Hierophant Devil คุณจะสามารถ balance ชีวิตได้ทั้งทางโลกทางธรรมทางโลกไม่ช้ำทางธรรมไม่เสียมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์จิตใจสบายร่างกายอิ่มหนำสำราญเต็มที่รับไว้เลยวันนี้พลังงานดีงามนะครับโอเคดูกันเพลินๆขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ